สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ นี่ป้าบัวได้ผักชีใบเลื่อยค่ะ นี่ผักชีฝรั่งเนาะนี่กำละ10 บาทเนี่ยค่ะ ซื้อมา2กำค่ะ มาปลูกกันเลยค่ะ วงล้อยักษ์เนี่ยค่ะ วงล้อใหญ่ๆนี่ เรามาปลูกกันเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนป้าบัวเก็บใบเอาใบออกก่อน แต่เขาตัดรากซะเฮี้ยนเต้เลย ถ้าไม่ตัดรากนี่จะขึ้นเร็วนี่ค่ะ เก็บใบไว้ ใส่ต้มสิ ใส่ต้มยำ นี่ค่ะ ของป้าบัวนี่อยู่บ้านสวนก็หน้านี้มันแห้งแล้งเนี่ยมันจะตายหมดแล้ว แต่พอหน้าฝนมันก็จะขึ้นมาอีกค่ะป้าบัวไม่รอละนะคะ มีก็ซื้อมาเลยมาปลูกเลยค่ะ นี่ นี่ ที่ปลูกไว้ตรงเนี้ยค่ะ ใต้ต้นมะม่วงนี่ตายหมดละ มันเป็นเชื้อราค่ะ ฝนตกมันแฉะเนาะก็ไม่ค่อยได้ดูแลเนี่ยค่ะ เอาไว้ใส่ต้มยำโอ้อากาศเย็นค่ำมาเย็นเยือกแล้วค่ะ เย็นเหมือนเข้าไปในตู้เย็น <laughs> เย็นเหมือนเข้าไปในตู้เย็นเลยนะคะ มันเป็นผักชีบ้านค่ะผักชีบ้านๆที่มันขึ้นตามใต้ต้นมะม่วงใต้ต้นมะนาวอะไรเงี้ยเขาขุดมาขาย อยู่นี้แหละค่ะคนชอบปลูกเห็นอะไรก็ซื้อมาปลูก ของตัวเองมันตายก็ซื้อของเขามาปลูกเนี่ยค่ะ ปลูกเลยค่ะป้าบัวปลูกอะไรเนี่ยง่ายๆ บีบแน่นๆ นู่นหลานทำการบ้านบอกเสร็จแล้วยายเสร็จแล้วยายอยู่นู่น <laughs> โอ้ยายจ๋าหนูทำกันบ้านเสร็จแล้วนี่ <laughs> บอกว่าพี่จะสอนเองยายไม่ต้องสอนหรอก เวลายายมาทำอะไรเขาจริง ๆ พี่ก็ไม่สอนน้อง แต่ก็บอกว่าเสร็จแล้ว เนี่ยค่ะ สวยงาม สวยงามอลามแท้แลตะลึงอุ้ยปลูกไว้ค่ะ นี่นี่ค่ะป้าบัวทำอะไร ไม่ได้ยากเลย นี่ <laughs> ดินมันมีน้อยดินไม่พอโกยขึ้นมาโกยขึ้นมาโกยขึ้นมาให้มันอยู่แถวนี้ ไม่ต้องไปยัดมันเลยแถวนู้นน่ะนี่ นี่ค่ะ นี่ รดน้ำค่ะ รดน้ำให้ชุ่ม เนี่ยค่ะ เราก็จะได้มีผักชีใบเลื่อย หอมเปรย์ไว้เก็บกิน แต่ก็นานฟื้นหน่อยละ เพราะว่าเขาตัดรากสั้นหมด ถ้าไม่ตัดรากนี่จะติดเร็วค่ะ ถ้าไม่ตัดรากนี่ก็จะติดเร็ว นี่ค่ะ วันนี้ป้าบัวก็ปลูกผักชีใบเลื่อยค่ะเนี่ยค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้ป้าบัวก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปดูอีหลานก่อน